มานทุกคนเอ้ย มานกระหอกแก้มแดงแล้วทุกคนนี่ นี่นะทุกคน อืมต้องนะ ความไหม้ความสด คนเอ้ย นี่ ยังก้นขี้โผนอยู่ทุกคนนี่ อืม กราบทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี หมดสุกูสุคน วันนี้ก็มาพบกันคือเก้าทุกคน พบกันกับสไตล์ของ nayphranpha คือเก้าวันนี้ก็ กับ Phranpha นะทุกคน คอยก็เฮินมาแต่หายทุกคนเอ้ยนอนหายนะ อันใดสัตว์ใหญ่ลงไปแล้วก็นอน อยู่ผุนนอนคืนหนึ่งแล้วก็มือหน้าหันก็คอยก็เฮินมานะ เฮินมากลางคืนทุกคนเฮินมานอนอยู่ด่านนี่เฮินมานอนโดนจุดแคมป์หั่นละแต่คอยบ่ได้ไปก้านคืนนี้นะ ว่าจะมาหายิงลัดเสา มากับเยอะมาผู้เดียวจังบิดนะเยอะมาผู้เดียวนะ มาให้น้ำลัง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 ก็เลยอย่าดูมันนะไอ้ตนมันทุกคนกลับไปปล่อยมันเยอะมาน้ำนั่นนะ กลับไปปล่อยให้มันมาน้ำ คอยก็ลงมาฮอดลูกผู้นี่แหละมื้อนี้นะหายิงลัดเสา หายิงลัดเสาแล้วก็ว่าสิเกลมื้อสิกลับเฮาบ้านมื้อนี้นะ แต่ยังบ่ทันได้ได้ไปเลยทุกคนนะหาก็ลงมาหาก็ลงมาฮอดลูปนี่ทุกคนนะ ฮอดลูปโพยนี่ทุกคน ลูปโพยนี่ ว่าสิหายิงเลาะๆเละๆน้ำมื้อนี้แล้วก็ <coughs> กินข้าวเช้าแล้วก็เกลเมอร์ทุกคนเลย ว่ามันสิมานไปเลยนะไปลุ้นน้ำกันทุกคน เสียงกระรอกแก้มแดงฮ้องทุกคน เดี๋ยวคอยสิเฮาไปเบิ่งนะมันฮ้องสองสามบาทเมื่อกี้นี่ เฮาไปจอบเบิ่ง หมากับบักนุ้ยกับมันเห่าอยู่พุ่นจักมันเห่าไปหรือเห่าเล่นหรือเห่าไปหรือ เห่าแล้วผัดบักโลไปมีท่านในฮอดมันเห่าน้อยเดียวนะเห่าจะเห่าแต่มันแต่มอนเห่ามีหึง คอยก็เลยหยุดจอบยิงกระรอกแก้มแดงซะก่อนนะ มันฮ้องอยู่ด้านทุกคน บักนุ้ยเขามันเห่าเลยก็คอยก็ไปเบิ่งสิเนาะอันนี้มันย่าเห่านะ จักมันเห่าไปเลยเห่าขวางมันบ่ นั่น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  เบ้อ กลัวเด้อ บ้า นั่นโอ้ย นั่นนั่นนั่น บักโล มานทุกคนเลย มานกระเหาะแก้มแดงแล้วทุกคนนี่ นี่นะทุกคน เฮงอีกแล้วทุกคนเลย นี่ทุกคน ตัวเริ่มเทิมเลยนะ ทุกคน ขาดโสแล้วทุกคนเลย ยิงกระหอกแก้มแดงได้แล้วผัดลืมอันธงลูกปืนยุทธหายทุกคน โอ้ยเตะขี้ลืมเอ้ย หาธงลูกปืนยัดสมอยวับ อ่ะก้อย ลืมธงลูกปืนทุกคน ปืนนัดเดียวก็ได้ซ้ำ โอ้ยไปต่อบ่ได้ทุกคนเลย ลืมธงลูกปืนมานี้นะ บัดนี้ค่อยก็สิเลาะเก็บไปหากินข้าวเช้าอะไรบัดนี้นะทุกคน ตายโลดในนี้เชอะบนบ่เป็นแต่ลืมก็ลืมธงลูกปืนทุกคน เมื่อคืนนี้ก็กินข้าวแรงย่าแล้วก็อัน หนังคึด สะลึงไปสะลึงมากก็เฮิงเติบทุกคนเลย คิดว่าบ่มีแนวลืมและ มันมาเขายังมีอยู่แนวลืม โอ้ยดีนะที่ได้อันนี้นะได้กระเหาะอันนี้นะทุกคน คันบ่ได้นี่แห้งรูปเลย ยิงนัดเดียวแล้วก็ได้เสียซ้ำทุกคนเลย ไปทุกคนเฮากับเกี้ยวไปกินข้าวแล้วแบบนี้นะ เลยจึงไปลืม เนี่ยมีเป็นแต่ลืมก็ลืมนะมีเคยลืมก็ลืมทุกคน
อันถุงลูกปืนอันนี้นะ
ครบเลิกโล มึงนุ้ยเห่าไปเลยนะ หืม มึงนุ้ยเห่าไปเลย มานี่ มาพี่ มา มึงนุ้ยเห่าไปเลยไปสมิสมอยเลยนั่นนะ บอกโล สิเลิกมึงนุ้ยได้ซะ หืม มากระเตออันนี้ ห้าวแล้วพระพาเดียวย่านะ ลุบแล้วลุบแล้ว ลุบน้ำพ่นขี้ลืมอันนี้ ทุกคน เยอะหายทุกคนเลย เยอะหายลืมถงลูกปืนก็พอพูด ก็เหาะกับบักลายๆเนี่ยทุกคนไอ้พบนะ ขาคอยยางลงมาหาจูดกินข้าวนะ ได้แต่เบิ้งนี่แต่ซื้อเมื่อกี้นี่ก็โน้นๆไปทุกคนนะ มีได้นะ ลืมพอลืมอันตัวสำคัญนะทุกคน บางนุ่ยก็ย่าเห่าทุกคนเลย เห่ามีหึง โหลตามไปเบิ้งกระมิดมอยอยู่จังมันเห่าไปเลย เห่าว่าเห่าแต่มันตะมอว่าเห่ามีหึง โอ้จักเจอมันคือกันนะ อาจจะคืดมือเลยสูงนี้นะ มันบ่คือย่ามอัน แหลงย่ามแหลงจำกัดได้ ย่ามนี้ละมั่วซั่วเลย ทุกคน มาฮอนนี่เห็นหอยฟานยังไม่ไหม้ทุกคนเลย ปอตก ยังหอมอยู่ทุกคน ยังขึ้นเพมันอยู่ ห้อยนะ ทุกคนเอ้ยหัวหน้า คน ยังไม่ไหม้เลยทุกคนเอ้ย นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวโห นี่มันปีนขึ้นนี่ทุกคน อืมตกนะ ความไหม้ความสด คนเอ้ย นี่ ยังขึ้นขี้โผนอยู่ทุกคน อืม หอมหวนหวน อย่าตุยเพเพิ่นเด้ เคยฮอดจุดอันพักกินข้าวแล้วทุกคนเอ้ยอีบ่ไก่นะ อ๋อเบิ่งนี่ อือหือ นี่ อ๋อตุ๊ คนเอ้ย ได้เบิ่งเด้ ฟานมันอยู่แถวนี้ทุกคนเลย มันมีหลายโตนะอยู่แถวนี้ เคยหอดห้วยใหญ่แล้วทุกคน อ๋อน้ำห้วยใหญ่ยืงขึ้นมาพีนี้นะ เสียงกระแต เสียงกระแตฮ้องอยู่เทิง บ่มีมือแล้วทุกคน ตีนบ่ได้แงะลุ น้ำห้วยใหญ่เยอะขึ้นมาพี่ อึ๊บ อู้น้ำใสงามแต่ทุกคนเอ้ย ป๊าด มันโซนน้ำเด้ทุกคน อ๋อคือน้ำมะพร้าวนี่ทุกคน คือน้ำมะพร้าวข้างใน หอดห้วยใหญ่แล้วทุกคน เซโคน้อยทุกคน บรรยากาศโคตรได้เลยดอนนี้ บรรยากาศโคตรได้ทุกคนเอ้ยมานี่ จิตแจ่มใสขึ้นทันที สมองที่เคยแบะหนาก็โล่งขึ้นมาเลยนะทุกคนเอ้ย อ๋อเห็นน้ำแล้วเลย ชุดๆเลย นี่ใส่ปิ๊งเลย หอดจุดสิพักและกินข้าวแถวนี้แล้วทุกคนเอ้ย เห็นแล้วจุดกินข้าวก็มัน คักอลีน้ำแถวนี้ก็ คอยกับได้มาเคอเสโคน้อยหึงแล้วทุกคน อือหือ อึ๊บ อืมตัว อ่ะบัดนี้ก็ได้ทีทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อ กินข้าวน้ำกันทุกคน ห่อส้ม ห่อส้มอ่ะนะทุกคนห่อส้มสัตว์ใหญ่นะถือมากินนะเอามาแต่ไห้พูดทุกคน บ่ได้อันมาหากินหน้านะถือมากินสำรองไว้ย่ำย่ำบ่ได้เพื่อเลยก็เลยถือห่อส้มสัตว์ใหญ่มากิน ถือมาสองห่อนะทุกคน หอมเตะดังขนาดทุกคนเลย อันเฮิงๆได้กินเธอหนึ่งทุกคน สุดยอดเลยนะ เสียแต่บ่มีมาคิดดิบเพราะลืมมาคิดดิบ อันกิน กินอยู่ไหพันมีมาเผ็ดดิบอยู่ในห่อส้มนะ ก็เลยมีเนี่ยเอามาแท้ขึ้นว่าเขาเซอร์หมดกูห่อไปแล้วเชอะ บ่มีห่อนี้พันบ่มี อืม ตามทุกคน แซ่บเลย อืม กำลังพอดีกิน ได้จังมือแล้วแล้วนี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามมือที่สามทุกคนเพราะว่าอากาศมันร้อนมันก็เลยเป็นไวนะ อืม กินกับข้าวเย็น ข้าวเย็นก็ถือมาแต่ว่านนี้ ไม่ได้ถือข้าวสารมานำรอบ มานอนอยู่ด้วยดานแล้วก็ การหายิงลัดเสาแล้วก็เมื่อนะบ่ได้ไปการเลยคืนนี้ก็ แม่งที่งอไปนะอัน ฝนตก ฝนตกห้ามเบอร์ตองห้าม เบอร์ไม้มันเป๊ะนะทางหลุมทุกคน มันเป็นน้ำค้างนะไปกับ ลำบากก็เริ่มมีไป ยามมันมิดอิ่มซิมคือมื้อนั้นไปก็มีได้เพื่อ ก็เริ่มมีไปถ้าหายิงลัดเสาอ่ะ คันหายิงลัดเสาน่ะ คอยน่ะ ยามนี้นะ คันมาบ่มานำน่ะเปอร์เซ็นต์ได้โอเคเลยนะ คอยกะเฮอได้อยู่เลยระดับ ขาสามโตหรือสี่โต หมามานำก็อย่างนี้แหละ ปรับมัน ปรับสองว่างก็ได้ ยามนี้ได้ทุกคนเฉพาะยามนี้ได้ หาเจกเอานั้นแหละทุกคน ถ้าวีดยามมันแล้วก็ หายิ่งกันยะอยู่ได้ บักโหลกับบักน้อยมีเห็นโซนแต่ปะนี่ เสียงเฮาเสียงอยู่เทิงมั้ง พี่ง้อไปเบิ่ง ไก่โพด หึงหึงได้กินเท่านึงทุกคน หึงลีโลพอเลยไปจังได้กินเท่านึงนะ อันนี้นะ นี่ อืม <laughs> หึงหึงได้กินเท่านึง อืม ได้บักนุ้ยกับอีพิมพ์ละบ่ เอาเฮอ จังได้ได้อันนี้กะ มันจ้องทุกคนเอ้ย มันจ้องมัน จนเฮ็ดเฮอ แขงขามันอันเป็นแผลชะกันนะนะ บักนุ้ยบักนุ้ยจ้อง จ้องมีปะเลย เยอะยิ่งกะ ยานถือเขาก็เลยมียิ่งตอนอยู่ไกลนะ จนท้าไปเคอจนเอามาอ้อระยะห่างค่อยยังได้ตัดสินใจเพราะย่านถือมานะมาแล้วบักนุ้ย นอนอืม อืม เสียแต่บ่มีมาคิดดิบ เนี่ยได้กะ กะเหาะแก้มแดงคนตัวหนึ่งมื้อนี้ก็ มันโซได้เจ้าของนะทุกคนลืมเอาธงลูกปืนมา เอาว่าปรับได้เฮอนัดเดียวนี่ก็ หมดกิ้งก้อง หมดกิ้งก้อง สำหรับคลิปนี้ก็ค่อยกับสิโจะไว้ช่วนี้ก่อนนะทุกคน ไว้พบกัน อี พี ต่อไปนะ ค่อยก็ กินข้าวกินน้ำยาเนี่ยค่อยก็สิกลับมือไห้ไปแล้วเพราะว่ามื้อนี้เยอะเฮาบ้านมื้อนี้นะ เยอะเฮาไปหาดำไห้ดำหน้าทุกคนเยอะหาดำไห้ดำหน้ามื้ออัน มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละทุกคนเลย ยังบ่ทันได้ปักซักกกเท่านี้ หมู่เสือแล้วมันละโตนั้นยังทันได้ปักซักกกเพราะว่ากามันยังบ่ทันได้พ่อดำมันสงลังนี้นะ ก็เลยมีได้ดำนะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ชั้นนี้ก่อนทุกคนขอบเจอทุกการติดตามเลยครับส้มไว้เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย